Read Out Loud พอดแคสต์แก้เหงาเราอ่านให้ฟัง ถ้าหากใครเคยได้เห็นกลุ่ม Galaxy ที่ชื่อว่า Abell 370 ซึ่งอยู่ห่างจากโลกกว่า 6,000 ล้านปีแสง ปรากฏอยู่บริเวณกลุ่มดาวซีตุส โดยที่จริงๆแล้วกินพื้นที่ท้องฟ้าเทียบได้เพียงประมาณ 0.5% ของขนาดปรากฏของดวงจันทร์เท่านั้นเองนะครับ แต่เมื่อใช้กล้องโทรทัศน์อวกาศฮับเบิลบันทึกภาพกว่า 630 ชั่วโมง โดยที่กล้องฮับเบิลต้องโคจรกว่า 560 รอบ ก็ทำให้เปิดเผยให้เห็น Galaxy ขนาดใหญ่เป็นจำนวนมากนักดาราศาสตร์ใช้มันเพื่อศึกษาเกี่ยวกับสสารมืดจากปรากฏการณ์การที่ Galaxy นั้นมีรูปร่างที่บิดเบี้ยว เนื่องจากแสงเดินทางผ่านอวกาศที่โค้งงอ ซึ่งนี่จะช่วยให้เราเข้าใจโครงสร้างของเอกภพในยุคเริ่มแรก การศึกษา Galaxy นั้นเป็นหนึ่งในไฮไลท์ของการสำรวจวัตถุนอกโลกนะครับ ที่มีการสำรวจมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันระหว่างที่เรากำลังตั้งตารอฟังข้อมูลการสำรวจบนดาวอังคารที่เป็นภารกิจยิ่งใหญ่ของยุคนี้ เรามาลองทบทวนการสำรวจวัตถุนอกโลกในสเกลที่ใหญ่กว่าดาวเคราะห์อย่าง Galaxy กันไปพลางๆกันครับ อันที่จริงทราบหรือไม่ครับว่า Galaxy นั้นได้ถูกค้นพบด้วยกล้องโทรทัศน์เป็นครั้งแรกในช่วงคริสตศตวรรษที่ 18-19 โดยในช่วงแรกๆนั้นหลายคนก็ยังเข้าใจว่าเป็นเนบิวลาจนผลงานการศึกษาที่เด่นชัดนั้นเริ่มโดยชาลแมซิเออร์ซึ่งเป็นนักดาราศาสตร์ชาวฝรั่งเศสที่ได้เฝ้าค้นหาดาวหางแต่ว่าเขาพบว่ามีวัตถุท้องฟ้าห้วงลึกที่ไม่ใช่ดาวฤกษ์ไม่ใช่ดาวเคราะห์และไม่ใช่ดาวหางอยู่จำนวนไม่น้อยแล้วเขาก็ได้เริ่มจัดทำรายการวัตถุเหล่านั้นในปี 1774 เขาได้เปิดเผยวัตถุท้องฟ้าห้วงลึก 45 ชิ้นก็คือ M1 ถึง M45 และในอีก 7 ปีต่อมาเขาก็ได้เผยแพร่วัตถุท้องฟ้าถึง 103 ชิ้นในรายการวัตถุท้องฟ้าของเขาที่ชื่อว่า Catalog of Nebulae and Star Cluster ประกอบไปด้วยเนบิวลาและกระจุกดาวหรือว่า Star Cluster นั่นเองนะครับจากนั้นก็มีนักดาราศาสตร์คนอื่นๆเพิ่มวัตถุท้องฟ้าลงไปเรื่อยๆจนถึงลำดับสุดท้ายก็คือ M110 ในปี 1778 ซึ่งเพิ่มลงไปโดยแคโรไลน์ เฮอร์เซลนักดาราศาสตร์สมัครเล่นเธอก็คือน้องสาวของวิลเลียมเฮอร์เซลนักดาราศาสตร์ชื่อดังผู้ค้นพบดาวยูเรนัสนั่นเองครับต่อมาในช่วงปี 1845 ลอร์ดโลเซ่ได้สังเกตเนบิวลาอย่างละเอียดจนพบว่ามันมีลักษณะเป็นแบบกังหันเขาจึงเรียกว่าเนบิวลากังหันหรือ Spiral Nebula ซึ่งปัจจุบันคือกาแล็กซีน้ำวนหรือ Whirlpool Galaxy และมีอีกหลายชิ้นที่เป็นเช่นนั้นในจำนวนวัตถุ 110 ชิ้นของแมซิเออร์นั้นก็พบว่าเป็นกาแล็กซีมากถึง 40 ชิ้นเพียงแต่ว่าในตอนนั้นพวกเขายังไม่รู้ว่านั่นคือวัตถุที่อยู่นอกทางช้างเผือก แน่นอนว่าก่อนคริสตศตวรรษที่ 20 นักดาราศาสตร์ไม่คิดว่าจะมีอะไรอื่นอยู่นอกทางช้างเผือก แต่ว่าในช่วงเวลานั้นมันถูกเข้าใจว่าเป็นเพียงเนบิวลาเพราะว่ามันคล้ายกับกลุ่มเมฆซึ่งเนบิวลาเป็นภาษาละตินที่แปลว่าเมฆนะครับจนถึงทศวรรษที่ 1920 เอ็ดวิล โพเวล ฮับเบิลได้เสนอว่าเนบิวลาแอนโดรเมดาคือกาแล็กซีที่อยู่ไกลจากเรากว่า 2.5 ล้านปีแสง ซึ่งนั่นก็อยู่ไกลเกินที่จะอยู่ในกาแล็กซีทางช้างเผือกของเรา ซึ่งกาแล็กซีทางช้างเผือกนั้นกว้างประมาณ 100,000 ปีแสง และหนาเพียงราวหมื่นปีแสงเท่านั้น ถึงแม้ระยะห่างจะไกลขนาดนั้น แต่ว่ากาแล็กซีแอนโดรเมดาเป็นกาแล็กซีใหญ่ที่อยู่ใกล้เรามากที่สุด มีขนาดปรากฏใหญ่กว่าดวงจันทร์เสียอีก และก็ยังสว่างมากพอที่เราจะสามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า ต่อมาฮับเบิลก็ได้ศึกษากาแล็กซีเป็นจำนวนมาก และได้จำแนกมันออกเป็น 4 ชนิดหลักๆ ได้แก่กาแล็กซีกังหัน กาแล็กซีกังหันมีคาน กาแล็กซีทรงรี และกาแล็กซีแบบไร้รูปร่าง คำว่ากาแล็กซีนั้นในภาษาไทยเราใช้คำว่าดาราจักร หลายๆ ครั้งเราก็ทับศัพท์ไปเลยนะครับ กาแล็กซีที่รู้จักกันดีในบ้านเรานั้นก็คือทางช้างเผือก ที่คนไทยเราเห็นเป็นทางเดินของทางช้างเผือกบนสวรรค์ ส่วนภาษาอังกฤษเรียกกาแล็กซีทางช้างเผือกว่า Milky Way หรือแปลตามตรงว่าทางน้ำนม ส่วนคำว่ากาแล็กซีนั้นมาจากภาษากรีกกาลาที่แปลว่า milk ซึ่งเรียกตามนิยายดาวของกรีกที่ว่าเฮอร์คิวลิสผู้ทรงพลังเมื่อครั้งเป็นเด็กนั้นได้ดูดน้ำนมมารดาด้วยความทรงพลังอย่างมากของเขาจึงดูดน้ำนมด้วยความรุนแรงจนไปทำให้น้ำนมนั้นพุ่งหกเปรอะเปื้อนเป็นทางยาวบนท้องฟ้า ส่วนเรื่องเล่าชาติอื่นๆนั้นอาจจะมีชื่อเรียกและที่มาที่แตกต่างกันออกไปก็ได้ครับ จะเห็นได้ว่าการค้นพบบางครั้งมาก่อนที่เราจะรู้ว่าสิ่งนั้นคืออะไร อย่างเช่นชาลส์แมสซิเออร์ที่ได้เฝ้าค้นหาดาวหาง แต่ว่ากลับค้นพบวัตถุท้องฟ้าห้วงลึกที่ต่อมาถูกระบุว่าเป็นกาแล็กซีและเมื่อนักดาราศาสตร์ไขข้อสงสัยจนพบว่ามันคือกาแล็กซีอื่น นอกจากจะสร้างความตื่นเต้นประหลาดใจแล้ว มันก็ทำให้เกิดคำถามมากมายไปในคราวเดียวกันครับว่า แล้วมนุษย์เรานั้นรู้จักกาแล็กซีที่เราอยู่นี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ และรู้จักดีแค่ไหนแล้วครับ มนุษย์นั้นพูดถึงทางช้างเผือกมาตั้งแต่ประมาณ 400 ปีก่อนคริสตกาล เดโมคริตุสนะครับได้เสนอเอาไว้ว่าแถบทางช้างเผือกนั้นประกอบไปด้วยดาวฤกษ์จำนวนมากที่อยู่ไกลมากๆและต่อมาก็มีหลายคนพูดถึงคล้ายๆกัน จนกระทั่งในปี 1610 กาลิเลโอยืนยันแนวคิดเหล่านั้นด้วยการใช้กล้องโทรทัศน์พิสูจน์ว่าแถบทางช้างเผือกนั้นประกอบไปด้วยดาวฤกษ์จำนวนมากอยู่รวมกันอย่างหนาแน่น เฮอร์เชลได้พยายามอธิบายรูปร่างของทางช้างเผือกและตำแหน่งของดวงอาทิตย์ของเรา โดยวิธีการนับจำนวนดาวฤกษ์แล้วสร้างเป็นแผนที่ขึ้นมา ซึ่งเขาเสนอว่าระบบสุริยะของเรานี้อยู่ใกล้ศูนย์กลางของกาแล็กซีทางช้างเผือกปัจจุบันนี้นักดาราศาสตร์เข้าใจตรงกันครับว่ากาแล็กซีทางช้างเผือกของเรานั้นมีลักษณะเป็นแบบกังหันมีคาน โดยถ้ามองจากข้างๆจะมีลักษณะคล้ายจานแบนๆและนูนป่องตรงกลาง ความยาวเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ 100,000 ปีแสง ตรงกลางนั้นหนาประมาณ 10,000 ปีแสง ห่อหุ้มด้วยสสารมืดที่ยังไม่แน่ชัดว่ากินพื้นที่แค่ไหน แต่เท่าที่นักดาราศาสตร์ประมาณได้รัศมีนั้นไม่น้อยกว่า 150,000 ปีแสง นั่นคือเมฆแมกเจลแลนใหญ่และเล็กจะอยู่ภายในรัศมีของสสารมืดเหล่านี้ด้วย ที่น่าทึ่งคือสสารมืดนั้นมีมวลถึง 93% ของมวลทั้งหมดของ Galaxy และเป็นที่แน่นอนว่าที่ใจกลางของทางช้างเผือกนี้คือหลุมดำยักษ์ที่มีมวลมากกว่า 4 ล้านเท่าของดวงอาทิตย์ มีดาวฤกษ์ประมาณ 300,000 ล้านดวง ดาวเคราะห์ แก๊ส และฝุ่น รวมทั้งสสารระหว่างดาวและเนบิวลาทั้งหมดรวมกัน คิดเป็น 7% ของมวล Galaxy และระบบสุริยะของเราอยู่ห่างจากศูนย์กลางประมาณ 26,000 ปีแสง ซึ่งหากพิจารณาให้ดี โลกของเรานั้นเป็นเหมือนเม็ดทรายเล็กๆ ในมหาสมุทรที่กว้างใหญ่ หลังจากที่ฮับเบิลนั้นแสดงให้เห็นว่ามีกาแล็กซีอื่นอยู่นอกทางช้างเผือก เขาเองได้ศึกษากาแล็กซีอีกจำนวนมาก และได้วัดแถบสีของแสงแล้ว พบว่ามีการเลื่อนไปทางสีแดง เรียกว่า Redshift นี่หมายความว่ากาแล็กซีส่วนใหญ่กำลังเคลื่อนที่ออกห่างจากกัน ยิ่งถ้ามันอยู่ไกล ยิ่งเคลื่อนที่เร็วนำมาซึ่งกฎของฮับเบิลหรือ Hubble Law ที่กล่าวถึงระยะห่างและความเร็วทำให้เราเข้าใจเอกภพใหม่ว่ามันกำลังขยายตัว ไม่ได้อยู่นิ่งอย่างที่เคยเข้าใจกันฮับเบิลพยายามวัดค่าคงที่ของการขยายตัวของเอกภพ ซึ่งต่อมาเรียกว่าค่าคงที่ฮับเบิลหรือ Hubble Constant เขาแสดงค่านี้ในปี 1929 แต่จริงๆ แล้ว 2 ปีก่อนหน้านี้ บาทหลวงจอร์จเลอแมตผู้ที่เสนอแนวคิดในทฤษฎีบิ๊กแบงก็ได้คำนวณค่าคงที่การขยายตัวของเอกภพไว้เช่นกัน แต่ว่าค่าที่พวกเขาให้ไว้ยังไม่ดีนัก ล่วงมาหลายสิบปีก็มีนักดาราศาสตร์หลายคนพยายามวัดค่านี้นะครับ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือโครงการกล้องโทรทัศน์อวกาศฮับเบิลที่ถูกส่งขึ้นไปในอวกาศ ส่งขึ้นไปเพื่อวัดค่าคงที่ฮับเบิลโดยเฉพาะ และก็ทำภารกิจนี้ได้เป็นอย่างดี ปัจจุบันนี้นักดาราศาสตร์ได้ใช้กล้องฮับเบิลศึกษาอวกาศห้วงลึก ทั้งการถ่ายภาพโดยตรงในช่วงคลื่นแสงที่ตามนุษย์มองไม่เห็น และช่วงอินฟราเรด ทั้งยังมีการวัดค่า Redshift ด้วยทำให้รู้ทั้งตำแหน่งระยะทางเพื่อศึกษาคุณสมบัติอื่นๆต่อไป ทุกวันนี้นักดาราศาสตร์ใช้การสังเกตการกาแล็กซีห้วงลึกจากแสงหลายความยาวคลื่น เช่นอินฟราเรด เอ็กซเรย์ วิทยุ จากกล้องโทรทัศน์ทั้งบนโลกและในอวกาศ แล้วนำมารวมกันเพื่อวิเคราะห์ว่ากาแล็กซีเหล่านั้นประกอบไปด้วยอะไรบ้างอย่างเอ็กซเรย์ใช้หาหลุมดำยักษ์ที่อยู่ใจกลางกาแล็กซี อินฟราเรดใช้ศึกษาฝุ่นเป็นต้น พัฒนาการการศึกษากาแล็กซียังดำเนินมาอย่างต่อเนื่อง โดยในเดือนมีนาคมปี 2016 นาซาได้ยืนยันว่าพบกาแล็กซีที่เก่าแก่และไกลที่สุดเท่าที่เราเคยเจอ โดยให้ชื่อมันว่า GN411 ชื่อนี้นั้นมีความหมายที่ต่อท้ายด้วย C11 หมายถึงค่าเลื่อนแถบแดงหรือ Redshift C นักดาราศาสตร์จะใช้ค่า C นั้นบอกระยะทางและอายุของวัตถุที่อยู่ไกลมากๆ กาแล็กซีนี้อยู่ไกลจากเรากว่า 32 ล้านปีแสง นั่นคือแสงที่ใช้เวลาเดินทางมาถึงเรา 13.2 ล้านปี นี่คือกาแล็กซีในยุคเริ่มแรกเอกภพ ซึ่งมันเกิดขึ้นหลังจากบิ๊กแบงเพียง 200 ล้านปีเท่านั้นเอง จะเห็นว่าเพียงแค่100 ปีที่มนุษย์รู้จักกาแล็กซีอื่นโดยรู้ว่ายังมีวัตถุอื่นอยู่นอกทางช้างเผือกนักดาราศาสตร์ก็ได้ศึกษาเพื่อที่จะหาคำตอบว่ากาแล็กซีนั้นมีลักษณะเป็นอย่างไรมีวิวัฒนาการอย่างไรเกิดมาจากอะไรซึ่งทุกวันนี้เราก็ยังไม่ทราบแน่ชัดว่ากาแล็กซีนั้นเกิดจากดาวฤกษ์มารวมกันเป็นกลุ่มแล้ววิวัฒนาการขึ้นหรือสสารมารวมกลุ่มกันเป็นกาแล็กซีก่อนแล้วจุดเล็กๆเกิดเป็นดาวขึ้นภายในกาแล็กซีเองเป็นปริศนาเหมือนไก่กับไข่นอกจากนี้เราก็ยังคาดการณ์ได้ว่าในอีกราว 5,000 ล้านปีข้างหน้ากาแล็กซีแอนโดรเมดาจะชนกับทางช้างเผือกแล้วรวมกันกลายเป็นกาแล็กซีขนาดใหญ่แต่ว่าถึงเวลานั้นมนุษย์จะอยู่อย่างไรก็คงต้องฝากไว้ให้ทุกคนได้คิดและช่วยกันหาคำตอบต่อไปครับ จาก NSM Science Magazine สื่อเพื่อการเรียนรู้วิทยาศาสตร์สำหรับเยาวชน